นี้มาดูในส่วนของพื้นที่จังหวัดยะลากันบ้างนะคะ จังหวัดยะลาค่ะ ก็ได้มีการประชุมคณะกรมการจังหวัดยะลานะคะ หัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ พร้อมกันนี้นะคะ มีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับบุคคลต้นแบบสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดยะลาค่ะ บรรยากาศที่ศาลากลางจังหวัดยะลาค่ะ นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะ เป็นประธานการประชุมคณะกรมการจังหวัดยะลานะคะ หัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจครั้งที่ 2/2567 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา หัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะ ก่อนเข้าร่วมการประชุมนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็ได้มีการมอบรางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐานระดับชาติ ให้แก่วิทยาลัยเทคนิคยะลา จากนั้นมอบเกียรติบัตรแล้วก็เข็มเชิดชูเกียรติ ภูมิสดุดีสำนักงานที่ดินจังหวัดยะลาจำนวน 4 รางวัล มอบแก่ผู้ประกอบคุณงามความดีค่ะ ต่อส่วนราชการเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงาน และสร้างแรงบันดาลใจให้กับส่วนราชการในการทำงานค่ะ ทั้งนี้นะคะ จังหวัดยะลาได้พูดคุยถึงการดำเนินงานของงานพระราชพิธีที่จะจัดขึ้นในเดือนมีนาคม 2567 ได้แก่พระราชพิธี สักการะพระบรมขออภัยค่ะ ได้แก่พระราชพิธีสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งมาตรฐานช่างไทย และภารกิจสำคัญที่จะจัดขึ้น โดยแจ้งส่วนราชการเพื่อวางแผนการปฏิบัติในการให้เกิดประสิทธิภาพ รวมถึงการเตรียมการต้อนรับนายกรัฐมนตรี ในโอกาสเดินทางลงพื้นที่จังหวัดยะลาพร้อมกันนี้นะคะ ก็เป็นการตรวจราชการด้านการท่องเที่ยวจังหวัดชายแดนใต้ และสรุปผลการดำเนินงานห้วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา เพื่อขับเคลื่อนการทำงานพัฒนาพื้นที่ต่อไปค่ะ